คนแรกอร้อนตายลาวครับน้องบอลจะไปแล้วนะครับครับคนละสามก็ใครได้ก็ได้ไปไม่ได้ก็อดไปร้องไห้ไปร้องไห้ไปร้องไห้ไปไ้องกอดจะมงเอายงครับเอาโอเคครับออีกไปเลยครับยกยกน่เรับหนึ่เอาเลยครับเปแเลยครับเอาเลยครับเเลยครับเเลยครับเเลยครับ คนที่สองนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับอันนี้หวังหวังเป็นยี่สิบเล็น้หงร้อยเก้าร้อยเก้ก้้อยครับได้ร้อยจีต้องผ่านคนข้างหลังมันก็เลยไงแม่ครัวก็ทำเหมือนกระป๋องแม่ครัวก็อยู่คู่กับปลากระป๋องนะครับบอลไต่ลาวบอลไต่ลาวครับ บอลตายแล้วครับปไปแลวครับไปแลวครับไปแลวครับสาวปาดแดงมาไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปวใหญ่ปนได้ปากระป๋องเดี๋ยวยังยังไงระยะหนึ่งสองไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับแล้วผมเลยจะเอาไปเลย

ไปน่นไปอาแวเอา้ลยใชเอาแรงกเอาอต่อไปนะครับี่ไม่สูงไม่ไปเลยไปรองกป๋องกระป๋องกระป๋องกระป๋อระปอรปองกระป๋องกรองกรองป๋ะประปองกระป๋องกระงกระปป๋องกองกรกระองกรกระป๋องกรกระป๋องกองกระป๋องกะประป๋อองปองกระป๋องกกระป๋องกระป๋องกรองป๋องกงกระป๋อองกระปะกระป๋อกระป๋อกระป๋ององกระป๋อระอป๋องอ อาไปยำไปแล้วไปแล้ว่อยเลยเอามาม่ไปยำเอามาม่ด้วยเอามาม่เอามาม่าม่ไปยำนะเจ๊ยำตัวไปนงซำเปิดอ่างปาสองไปยงไปกินโรงเรียนนะ